ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับสำหรับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า เนาะซึ่งขึ้นว่า Updating now แล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอัปเดตในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็น slime ต่อนะครับ ก็อาจจะเป็น Slime Factory ต่อเนี่ยแหละเนาะซึ่งก็หลังจากครั้งที่แล้วผมก็ไปอัปเกรดมาเยอะพอสมควรนะอืมผมก็ได้เงินมาร้อยล้านแล้วครับทุกคนก็ทยอยนั่งฟาร์มนั่งฟาร์มก็เพิ่งนั่งฟาร์มมันดีได้แหละครับคืนนี้ด้วยซ้ำไปนะอืมก็นั่นแหละก็เลเวลสูงสุดของผมก็ตอนนี้ แปดสิบสี่ นะครับได้เป็น tiger แล้วเนาะโอเคก็อืมเอาเป็นว่าเราไปดูอัปเดตบล็อกดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตมาบ้างเนาะและสำหรับอาทิตย์นี้ครับกับอัปเดต Slime Tank ครับทุกคนอ่ะก็น่าจะเป็น slime ต่อนะเนาะอ่ะใช่ครับ Slime Factory ต่อนะครับซึ่งเราจะมี conveyor เพิ่มขึ้นครับทุกคนแล้วก็มี worker สัตว์เลี้ยงเป็นแบบอะไรอะ worker pet นะครับอืมสัตว์เลี้ยงผู้ช่วยอะไรอย่างงี้เหรอเออซึ่งให้เราเนี่ย capture นะครับเออเขาเรียกอะไรอะจับเก็บ slime ใน slime tank แล้ว convert เพื่อที่จะได้ exclusive pet ครับทุกคน ซึ่งเราจะมีอ่าสามารถที่จะแบบอ่าได้พวกแบบเอ่อโทเค็นได้เหรียญได้ gem อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะมีไททานิกตัวใหม่ด้วยนะครับทุกอัปเดตนี้ไม่ไม่มีไททานิกไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเค แล้ว limited Titanic ครับทุกคนอีก สอง ตัวใหม่นะไททานิกมันอ่านว่าอะไรอูสหรือว่าอูส <laughs> หรืออะไรอ่านว่าอูส cat แล้วกันนะครับ ก็คืออยู่ใน Slime Factory Slime Tank เนาะแล้วก็ Titanic Jelly Kitsune ครับทุกคนอยู่ใน Slime Factory Titanic Chest เนาะและ Titanic Nightmare Slush ครับไหนบอก สาม อันนี้ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ไหนบอก สอง ไม่ใช่หรอทำไมมี สามอืมอันนี้อยู่ใน Slime Factory Titanic Race ครับทุกคน อ่า ซึ่งก็ limited ทำทั้งหมดเลยเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมี Limited Huge ครับทุกคน Huge Ooze Cat ครับ ผม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะอ่านถูกหรือเปล่านะ อยู่ใน Slime Tank ครับทุกคน Huge Spotted Elephant ครับทุกคน ก็อยู่ในเอ่อ Slime Gift นะครับ ส่วน Huge Nightmare Slush ครับเหมือน Titanic เลยปะอยู่ใน Slime Factory Huge Race ครับทุกคน อ่าแสดงว่าอันนี้มี Titanic Race ปะนี่ อันนี้มี Titanic Race ครับทุกคน อืม เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมี Huge Slimecilla ฮะ อะไรครับเนี่ย อยู่ใน Friend Chest ครับทุกคน อ๋อ อันนี้ก็คือ invite เพื่อนถูกไหม Huge Jelly Kitsune ครับทุกคน อยู่ใน Huge Chest เนาะ แล้วก็ Huge Sticky Lamp ครับ อยู่ใน Breakable ธรรมดาเลยนะเนี่ย อืม แล้วก็ Huge Rave Slime ครับ อยู่ใน Final Egg เนาะ อืม โอเค แล้วก็สัตว์เลี้ยงมาอีก เจ็ด ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ไข่อีก เจ็ด แบบใหม่ด้วยเนาะ โอ้ถือเวลาอัปเกรดอีกแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังอัปเกรดได้ไม่เยอะเลยอะ Slime Tank ครับทุกคน อืม ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรแบบซื้อ boost มาด้วยนะ อืม ก็เดี๋ยวต้องไปหาใหม่แล้วแหละอะ Slime Tank ครับทุกคน เราจะต้องเบรกพวก slime นะครับ เพื่อที่จะเติม slime tank ของเรานะครับ ยิ่งถ้ามี slime เยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งได้ loot ได้ของที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้ Titanic และ Huge ด้วยนะ รวมถึงมี slime token มี slime gift และ reward อย่างแบบ rare ๆอีกเพียบเลยเนาะ อ่า นี่ไง ถูกไหมอ่า ก็คือนั่นแหละ ก็คือต้อง ถ้าเกิดว่าพังยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งได้ reward ดี แต่จะกดเคลมตอนไหนก็ได้ถูกไหม ที่แบบต้องแบบมีประมาณหนึ่งแล้วอะอ่า นี่ไง อ๋อ นี่ครับทุกคน อ่า slime juicer ครับทุกคน ก็คือเพิ่มใช้ slime token เพื่อที่จะ boost ใน slime tank เพื่อที่จะเอ่อเพิ่มโอกาสต่างๆนะครับอย่างมีโอกาสเพิ่ม Huge และ Titanic Ooze Cat ได้นะครับอืมแต่ว่ามันก็แบบลดลงเร็วอยู่เหมือนกันเนาะเออประมาณนี้อืมและนี่คือ slime token ที่จะใช้กับนี้เครื่องนี้ถูกไหมแล้วก็จะมี slime gift ด้วยนะครับ ที่มีโอกาสได้ Huge Spotted Elephant เนาะแล้วก็ auto slime ครับทุกคนคืออะไร auto slime machine ครับ ก็คือให้ตัว machine เนี่ยมันทำงานเองเลยนะครับ ก็คือให้มันเคลม slime tank ของเราตอนที่มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่งก็มันจะ perfect สำหรับการ เอ เอฟ เค เนาะ อ่า แล้วก็จะมี leaderboard ที่ bye bye <laughs> อ่า exclusive chest exclusive ครับทุกคนคืออะไร มันเป็น limited time pets นะครับ อืมมี Titanic Chest ครับทุกคนโอกาสได้ huge เอ่อ Titanic Jelly Kitsune ส่วน huge chest ได้ huge jelly Kitsune ครับ อืม แล้วก็สามารถที่จะชวนเพื่อนเข้ามาเพื่อที่จะ boost โอกาสได้ huge ด้วยนะครับ แต่ไม่มี Titanic หรอไม่รู้เหมือนกัน อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเราออนไลน์ ไม่รู้อยู่ในเกมหรือเซิร์ฟเดียวกันเกี่ยวหรือเปล่านะ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้ huge Slamezilla อยู่ใน huge chest นะครับ แล้วก็มีอัปเกรดเพิ่มอีกครับทุกคนอ่ะเพชรอัปเกรดครับทุกคน อัปเกรดอีก ได้สัตว์เลี้ยงอีก สิบ ตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งจะมีอยู่อ่ามี conveyor เพิ่มอีก สอง อันให้เรานะครับ เป็นทางให้อีก สอง อันนะ ซึ่งก็มันมัน evolve ทุกๆห้าเลเวลเหรอ แล้วก็มีมากสุดที่เลเวลสองร้อยเลยนะครับ มากสุดของเราตอนนี้เท่าไหร่ ห้าสิบหกสิบแล้วมั้งไม่รู้หรือไม่ก็เจ็ดสิบนั่นแหละเนาะอืมอ่าโอ้โห ต้องใช้แบบห้าร้อยล้านเลยนะเนี่ยรอบนี้ <laughs> ผมเหนื่อยแทนเลยครับทุกคน แล้วก็มี Factory Upgrade ได้อีกนะครับ ก็ใช้อ่านี่ถูกไหมอ่าโอ้แต่มันมันใช้เงินแบบใหม่ปะเนี่ย สีใหม่อ่ะ Exclusive ครับ Gooey Pack โอเค มี Titanic Hydra Axolotl และ Huge Hydra Axolotl นะครับอืมและ Exclusive Egg มีใหม่ไหม ไม่น่ามีนะอืมอะไรอ่าแล้วก็มี chain ต่างๆเพิ่มด้วยนะครับ โอเค ก็อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตดีกว่า อ่า และเกมก็อัปเดตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ กับอัปเดตใหม่ แล้วทำไม Breakable เรามันหาย โอ้ อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่หมดเลยครับทุกคน โอเค โอเค มาเราไม่มีโอ้เราเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วตัวหนึ่งโอ้แต่ได้เงินมาหกหมื่นกว่าแล้วครับ โอเค Nyan Cat ครับทุกคน Nyan Cat เออ มันคือ Nyan Cat ผมอ่านอ่านว่าเนียนได้ไง <laughs> Nyan Cat โอเคมาอัปเกรดครับทุกคนไปเราเอาพันห้าแล้วกันเนาะไม่ไม่ให้เกินพันห้าครับเหรียญของเรานะอืมนั่นแหละนั่นแหละเออเอาให้แบบพันห้าเราก็พอโอเคแบบนี้อ่าเราจะได้ได้ breakable เพิ่มโอ้โหเฮ้ยทำไม breakable spawn น้อยจังเลยครับเนี่ยอืมซื้อมาให้หมดก่อนตอนนี้อือหือเอ๊ะทำไมแต่ทำไมเงินมันเออมันมันยังมีเงินแบบเอออันเดิมอยู่ป่ะเนี่ยอันเก่าอยู่อะไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้เรามี conveyor เพิ่มมาเป็น ห้า อันแล้วนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราอัปเกรดมาก่อนแล้วกันเนาะโอเคอันนี้พันเอ๊ะอันนี้พันห้าโอเคพันห้าอัปเกรดมาได้พันห้าพันห้าไม่รู้ว่านี้จะได้เหรียญเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมนะเพราะว่าของมันแพงขึ้นนะเหรียญก็ควรจะได้เยอะขึ้นป่ะไม่มั่นใจแต่เหรียญมาช้ามากเลยครับงั้นมาอันดับแรกเลย huge chest ครับทุกคนปึ้มอือโอเคก็ยังเป็นอัพจริงๆก็คืออัปเดตเดิมนี่แหละครับทุกคนแค่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ว่าคอนเซปต์ยังคงเดิมไว้อะนะ อืมอ่ะมาครับทุกคนแน่นอน เราโอ้โหเรามีแสนหนึ่งขนาดนี้แล้วอ่ะ more coin ครับเอาเหรียญมากขึ้นเลย faster conveyor ด้วยครับ more breakable ด้วยครับ faster breakable spawning ครับ more damage อีก เพิ่ม drop อีกอืมนั่นแหละของแบบนี้เอามาให้หมดอะอะไรที่มันแบบผมอัพมาให้หมดเลยอันที่มันราคา ห้าสิบ เนี่ย คือมันไม่จำเป็นเออมันไม่ใช่ไม่จำเป็นดิมันมันถูกมากเราก็มันก็คงไม่เสียหายอะไรถ้าเราจะอัปเกรดมานะกดไป ผมอาจจะเน้นที่พวกนี้นะครับอ่าพวก convey อ่าพวกเหรียญนะครับ more coin ครับทุกคน conveyor ด้วยอ่า breakable ด้วยครับอืมนั่นแหละ พวกนี้เนี่ยที่ผมจะแบบ <laughs> ให้ความสำคัญเป็นระดับลำดับต้นๆอ่ะนะอืมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อการฟาร์มของเรานะครับอืมก็อ่าแต่ที่เหลือเดี๋ยวค่อยอัพตามอะไรประมาณนี้อ่ะนะอืมเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะอัพอ่ะพยายามอัพไปอ่ะอัพอัพไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับอืมพอราคาช่วงนี้ยังไม่แพงครับไม่ได้ราคาแบบหลักแสนหรืออะไรขนาดนั้นฉะนั้นก็ยังซื้อๆมาได้อยู่ครับอืทีนี้ก็น่าจะไปเร็วขึ้นแล้วถูกปะอืม breakable เราน่าจะมาเร็วขึ้นอ่ะเร็วขึ้นประมาณนึงนะเหมือน area เรา area ในการเบรกของเราจะใหญ่ขึ้นด้วยปะน่าจะใช่นะครับน่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแหละอ่ะมาอัปเกรดอันนี้มามาเราซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ไปเลยครับ ห้าพัน อ่ะตอนตอนนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย ครับโอเคต่อไปอ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะอืมแล้วเรามาอัปเกรดครับทุกคนอัปเกรดอ่ะสัก ห้าพัน เลยแล้วกันอืมเลเวลโอ้เลเวลหกเป็น cow ครับทุกคนอืมก็นั่นแหละไป ห้าพัน ห้าพัน อ่ะเอาให้เกิน ห้าพัน ขึ้นไปครับทุกคนเลเวลของเราต้องอัพให้มันเกิน ห้าพัน แต่เหรียญเราก็ยังคงขึ้นรัวๆนะเพราะว่าเราก็เออเราก็น่าจะแบบฟะเออไม่ไม่รู้เหมือนกันแฮะน่าจะแบบว่า อืมไม่ไม่ไม่เออไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงแบบเงินเรามันถึงขึ้นเร็วจังนะอืมตอนนี้เข้าไปสี่แสนแล้วครับโอเคขึ้นมาอัปเกรดมาทีละอันทีละอันอัปเกรดมาให้เงินอัปเกรดอ่ะมันหลัก ห้าพัน ครับทุกคนอ่ะ หมื่นหกพัน อ่ะเอาแค่แค่นี้ก่อนแล้วกันเอาแค่สอง conveyor หลักๆก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหตอนนี้มาเดี๋ยวอัปเกรดให้มันขึ้นหลักหมื่นเลยก็ได้เนาะเอาจริงอืมอ่ะขึ้นหลักหมื่นเลยก็ได้ครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็ขึ้นหลักหมื่นไปเลยให้มันเป็น cow ได้แล้วเนี่ยอืมเป็น cow อืมแต่ cow เออเนาะช่วงเอออ๋อใช่ทุกๆสิบเลเวลถูกไหมที่เขาบอกนะครับว่าทุกๆสิบเลเวลเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนตัวให้เราป่ะ ถูกเอ้ยทุกๆห้าเลเวลนี่ทุกๆห้าเลเวลเขาน่าจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงให้เรานะครับแบบอย่างเลเวลหนึ่งถึงห้าก็จะเป็น Nyan Cat ถูกไหมแล้วเนี่ยเราเลเวลเลเวลหกถึงสิบจะเป็น cow ส่วนเลเวลนี้ก็จะเป็น shark แล้วครับทุกคนอืมเลเวลพวกนี้เนาะอ่ะก็ทุกๆห้าเลเวลเนี่ยแหละครับที่เขาน่าจะเปลี่ยนเนาะอ่านี่ไงสิบห้าปุ๊บพอสิบหกมันเปลี่ยนเป็น walrus แล้วครับเฮ้ยแต่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราไม่เคยเจอเลยนะแสดงว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เงินเราไปหกแสนแล้วครับทุกคนไปอย่างรวดเร็วเลยเราก็คือแบบนั่งกดสบายๆไปครับทุกคนมากันที่ conveyor ต่อไปเลยแล้วกันเนาะโอเคมาแล้วก็อัปเกรดมาครับทุกคนอือฮึอันต่อไปโอ้ห้าหมื่นแล้วนะเริ่มแพงแล้วครับทุกคนเริ่มแพงแล้วเอาอันถ้ายังไม่ถึงแสนเราก็กดอัปเกรดมาเลยแล้วกันเนาะถ้ายังไม่ถึงแสนอ่ะแต่อันอันต่อไปก็ถึงแสนแล้วโอเค งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนอ่ะเราอัปเกรดให้มันราคาเกินหมื่นห้าไปเลยแล้วกันครับทุกคนอ่ะอันนี้หมื่นหมื่นห้าพอดีโอเคอันไหนเกินหมื่นห้าแล้วก็อ่ะยังไม่ก็เก็บไว้ก่อนอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้นี่ขนาดผมไม่ได้ใช้ boost อะไรเลยนะครับเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเราใช้ boost มันจะเร็วขนาดไหนแต่เชื่อเหอะมันมันดูเร็วก็จริงนะแต่ว่าเดี๋ยวพอเล่นไปพักนึงเดี๋ยวมันก็จะมันก็จะดูช้าเองแหละครับทุกคนมันก็จะแบบเริ่มค่อยๆซาซาลงแล้วจำนวนเงินที่เราได้ก็จะเริ่มน้อยลงแล้วอืมโอเค enchant โอเคใช้ที่โอเคพอได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปใช้เออกินผลไม้ก็ช่วยได้นะอืมก็น่าจะช่วยได้แหละครับทุกคนก็แต่ก็ถ้าได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กินไปก่อนเพราะว่า เออมันเราก็เราก็แบบเหลือเหลือเหลืออยู่แล้วนะ พอเล่นอันนี้มานี่เราได้ Treasure Hunter นี่เยอะเลยนะ เก้าพัน กว่าแล้วครับมาจากไหนเยอะแยะก็ไม่รู้เนาะโอเคมาตอนนี้ได้เงินล้านหนึ่งแล้วครับเร็วมากผิดจากอัปเดตที่แล้วที่แบบกว่าเราจะได้ล้านหนึ่งกว่าเราจะได้แต่ละล้านคือแบบใช้เวลานานจัดๆครับมาเรามาดู Exclusive กันครับมีอะไรใหม่บ้างก็ทำไมมันขึ้นแค่ Huge ตัวเดียวฮะโอเคอ่านี่ได้ booster เพิ่ม speed แต่อันนั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไหนดูซิไข่โอ้นี่ไงมาแล้วโอ้แต่เหมือนเป็นตัวเดิมนะที่เราที่เราน่าจะมีอยู่แล้วนะครับอ่ะอัปเกรดมาครับตัวนี้เราก็เคยมีอยู่แล้วถูกไหมอ่ะหมื่นสองอัปเกรดมาตัวนี้ก็ได้เคยได้แล้วอ่ะสองหมื่นครับโอเคเคยได้แล้ว ผมว่าเออผมว่าสัตว์เลี้ยงตัวเดิมเป๊ะเลยปะอืม น่าจะตัวเดิมเป๊ะเลยครับทุกคนอ่ะสองแสนห้าครับต่อไปห้าแสนแล้วห้าแสนยังไม่ต้องดีกว่าเนาะอ่ะเราเราสุ่มได้กี่กี่ใบเอิมอ๋อก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะเอาจริงก็ซื้อกี่ใบดีเอิมยังไม่ซื้อแล้วกันมันสามารถวาง flag ให้ได้ปะเหมือนจะไม่ได้นะผมเคยลองแต่รอบนี้โอเคใช่มันไม่ได้ครับอ่ะไหนดูตรงนี้สิ slime machine โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ complete <laughs> ฟาร์มมาตั้งนานอยู่นะเอาจริงอ่าอ๋อเรามีโทเค็นด้วยนะเราสามารถเพิ่มโอกาสได้ฮิวได้ด้วยนะครับอ่ะอย่างสี่สิบสองอันเราได้สามสิบนาทีนะมีโอกาสได้อีก สามจุดหนึ่ง เท่า สามจุดหนึ่ง เองเหรอใช่เราต้องการเยอะกว่านี้ครับทุกคนส่วนอันนี้ก็อ่าอ๋อถ้าเกิดว่าเรา auto slime machine เลยไหมอืม auto ไปเลยครับทุกคนเพราะว่าถ้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะเออน่าจะน่าจะเปิดให้เราเองแหละเนาะซึ่งเราน่าจะมีโอกาสได้อันนี้มากสุดถูกไหมถ้าไม่ได้ gift เนี่ยก็อาจจะได้เป็นพวก TITANIC หรือ huge อะไรอย่างงี้เนาะไม่รู้ว่าจะได้เยอะแค่ไหนด้วยนะครับจะแบบได้ drop มากี่อันน่ะนะมาถึงเวลาอัปเกรดครับเอา สองหมื่น ขึ้นไปแล้วตอนนี้อ่าโอ้มี Hell Spider แล้วนะครับอันต่อไปอ่ะนะอ่ะเนี่ยอันนี้ได้ Hell Spider แล้วอ่าตัวต่อไปครับเลเวลยี่สิบหกเป็นสฟิงซ์แล้วนะอ่ะถึง สามหมื่น ก่อนแล้วกันนะครับก็ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยนะอัปเกรดให้แบบทุกๆตัวมันแบบ เขาเรียกอะไรเลเวลมันใกล้ๆเคียงกันไปก่อนให้ราคาใกล้ๆเคียงกันไปก่อนนะครับค่อยๆไปทีละอันทีละอันเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะแบบเอ่อก็ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนั่นแหละครับทุกคนตอนนี้เอ่อจำนวนเหรียญที่เราได้ต่อวิก็อ่าอยู่ที่ หมื่นหกพัน แล้วนะครับอย่างตอนที่ผมเล่นไปก่อนอัปเดตเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับเนี่ยแต่พอนี้มันเริ่มใหม่อันนี้ก็มา หมื่นหกพัน แล้วนะก็ถือว่าน่าจะเร็วขึ้นไหมไม่รู้เร็วขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าดูเหมือนราคาก็น่าจะแพงขึ้นแน่แหละครับแต่ตอนนี้ keep ไว้ให้อยู่สัก สามหมื่น ก่อนแล้วกันเนาะก็เนี่ยก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะไปอัปเกรดเพิ่มมาเมื่อกี้ผมก็มีไปอัปเกรดเพิ่มมาบ้างอยู่ประมาณนึงด้วยนะก็นั่นแหละก็พยายามอัปเกรดไปเรื่อยๆครับทุกคนหาที่อัปเกรดไปอย่างอันนี้อืมโอ้โอ้ผมกดโหกดไปเยอะเลยอืมเนี่ยซื้ออันนี้ไปเลยก็ได้นะเอาจริงอ่ะแล้วก็อัปเกรดไปครับสองหมื่นเออสามหมื่นไหมอืมสามหมื่นแล้วกันอ่ะประมาณนี้ ให้หมดไปเลยแล้วกันเนาะสองหมื่นหกครับเอ้ยสองแสนหกอ่ะเอามาเอามาเอามาสองแสนหกแล้วก็อัปเกรดไปเลยครับทุกคนสามหมื่นไป อ่ะห้าแสนสี่ก็ซื้อมาเลยแล้วกันนะครับ อัปเกรดเป็นไข่แบบใหม่ครับทุกคนอ่ะนั่นแหละ โอ้นี่ไงตัวเออตัวนี้มัน ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะอืมเอาจริงเรายังไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ เพราะว่าพลังสัตว์เลี้ยงเราตอนนี้เนี่ยก็เอออยู่ไหนอ่ะอืมสามร้อยสามสิบห้าทริฮะเฮ้ยทำไมเยอะจัง พลังสามร้อยสามสิบห้า trillion ครับทุกคน เยอะจังเลย เออ แต่แต่อันนี้สองร้อยหกสิบหกเองนะ ตัวอื่นก็พลังไม่ได้เยอะมากครับ เออ แล้วถ้าเป็นตัวอื่นแบบ ถ้าไม่ได้อยู่ในเอ้า เอ้ยมันใช้พลังปกติปะเนี่ย เหมือนจะใช่แฮะ ไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วนะ โอเค พลังน่าจะผิดจริง ๆ ด้วยแหละครับทุกคน เพราะว่าพอผมกลับมาดูอีกทีแล้วเนี่ย พลังนี้กลายไปเหลือแปดหมื่นสองเฉยเลยครับทุกคน แสดงว่าพลังน่าจะให้มาผิดอะนะเออเพราะพลัง ตัวอื่นก็คือเหลือ ยี่สิบเก้า กันหมดเลยเนี่ยแต่ก็จะมีแต่พวกสัตว์ในอีเวนต์ต่างๆนะครับที่ก็พลังสูงอยู่อ่ะอย่างตัวนี้ก็ ห้าหมื่นห้าพัน ครับทุกคน แต่พลังดีสุดของเราตอนนี้ก็ แปดหมื่นนะนะ มาอัปเกรดกันครับทุกคนล้านเดียวมาปื้มอัปเกรดมาครับอือหือโอเค โอ้นี่ตัวที่เรายังไม่ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับอันอัปเกรดของเราไป สองจุดสี่ ล้าน แต่โอ้โหต้องใช้เจ็ดแสนเลยนะ สี่สิบห้า ใบครับเอามา สี่สิบห้า ใบก็เอามาครับทุกคนอือไหนดูซิอ่า โอ้โหได้ Hydra ได้ Rainbow Jelly Hydra มาอยู่นะ อืมโอเค ไหนดูพลังซิเหมือนกับว่าไข่รอบนี้เขาน่าจะรวมของแบบเอ่ออาทิตย์ก่อนๆมาถูกไหมแล้วเสร็จแล้วก็มารวมกับนี้นะครับโอ้สามแสนแล้วโอ้จากล่าสุดที่เรามีคือเท่าไหร่นะแปดหมื่นครับทุกคนอันนี้สามแสนถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยน่าจะรวมสัตว์เลี้ยงจากเอ่ออัปเดตที่แล้วนะครับแล้วก็มารวมกับอัปเดตของครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ถูกไหมอืมก็น่าจะเอามารวมกันแต่ว่าก็ให้เราเริ่มเริ่มทำใหม่อะไรอย่างงี้ถูกไหมเริ่มแบบค้นหาใหม่หมดซึ่งก็ untradable ครับคือเราต้องฟาร์มเองนะแต่เกมค่อนข้างค้างเลยนะค่อนข้าง lag ครับไม่รู้เป็นเพราะเครื่องผมหรือเป็นเน็ตนะโอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็อัปเกรดทุกตัวให้มันเกินแสนไปแล้วนะโอเคฉะนั้นเรามาเริ่มจากการอัปเกรดเป็นไข่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับอืมก็ สองจุดสี่ ล้านครับโอ้โหอันต่อไปโอ้โห โหใบหนึ่งสามแสนแปดครับก็แพงอยู่นะก็เก็บเงินไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราอืมไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อัปเกรดอันนี้มาเลยแล้วกันนะครับสามแสนแล้วนะโอ้อันนี้คือ conveyor ที่สี่แล้วเนี่ยเอ้ยเราไปเร็วมากเลยนะอืมอืมหรือว่ามันเป็นเพราะไปเร็วเพราะมันมี conveyor เยอะปะก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่อ่ะอัปเกรดเอาแสนหนึ่งนะครับอืมปกติผมก็จะอัปเกรดไปแสนหนึ่งเนาะอืมแสนหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งอ่ะต้องเกินแสนอ่ะเออโอเคนั่นแหละครับประมาณนั้นนะเนาะโอเคอีกอันหนึงเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับอืมแต่ช่วงนี้ก็อ่ะเริ่มได้เงินเยอะพอสมควรครับไหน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 มาเปิดอันนี้ดีกว่าครับทุกคน Huge Chest ครับอือก็ของก็ยังคงเดิมนะอืมไหนดูซิตอนนี้อา slime machine ของเรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็มาครึ่งหนึ่งได้แล้วนะแต่ใช้เวลากี่นาทีเนี่ยก็น่าจะ สี่สิบ นาทีได้แล้วมั้งนะครับก็ว่าเกินครึ่งชั่วโมงได้แล้วแหละก็น่าจะรออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงถึงจะเต็มนะโอเคตอนนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคนก็อีก สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเพิ่งผ่านมาเอาจริง อืมก็ไม่นานนะอืมก็ประมาณสิบนาทีได้ครับอ่ะมาเรามาเคลม huge chest ครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปอ่าตอนนั้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเอาจริงอัปเกรดเนี่ยก็ไม่น่าสำคัญอะไรมากเดี๋ยวผมก็ไปเล่นๆมาก็ได้ครับทุกคนเดี๋ยวคิดว่าจะอัดอัดคลิปนี้อีกสักคลิปนึงนะครับสำหรับ Pet Simulator ในสำหรับอัปเดตของอาทิตย์นี้อ่ะนะอืมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อเนาะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ระหว่างรอแล้วก็อัปเกรดนี่เลยครับแสนแปดนะอัปเกรดมาให้หมดเลยครับอ่าคิดว่าวันนี้เนี่ยเอาให้ได้ สองแสน ครับทุกคนอืม อัปเกรดทั้งหมดให้ได้ สองแสน ไหมอืมแล้วก็อันไหนอ่าอันไหนขึ้น สองแสน ปุ๊บแล้วก็จบเลยครับทุกคนอันไหนขึ้น สองแสน ไปโอเคเอา สองแสน อืมนั่นแหละครับทุกคน สองแสน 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 ให้หมดเลยอืมมาแล้วตัวสุดท้ายครับทุกคนตัวที่เอ่อเลเวลเยอะสุดของเราคือห้าสิบสี่นะครับกับ Bob Cat เนาะอืมโอเคนั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ complete แล้วอะก็นั่นแหละครับทุกคนประมาณนี้นะสำหรับอืมอัปเดตนี้นะครับผมก็น่าจะ cover หมดแล้วนะอะเอาจริงให้ยังเหลืออันนี้ซึ่งเราน่าจะต้องรอเก็บควรเก็บให้เยอะกว่านี้เพราะมันมันคูณแค่นิดเดียวเองครับเก็บไว้เยอะๆเลยแล้วค่อยมา boost ทีเดียวครับทุกคนอืมก็เดี๋ยวค่อยมา boost เอาคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเก็บหน้าปกสักหน่อยแล้วกันเนาะโอเคมาเพื่อความสวยงามแล้วกันเนาะอ่านี่ไงครับทุกคนอ่าซึ่งก็อันนี้คืออ๋อเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมอืมใช่ก็หนึ่งมีโอกาสได้ TITANIC หนึ่งเท่าโอเคแสดงว่าก็คือโอกาสปกติเลยครับทุกคนไม่ได้ boost อะไร อืมนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่ได้เลยเลยครับมันจะเพิ่มโอกาสจากไหนอ่ะก็คือต้องเก็บไปเรื่อยๆเหรอเพราะมันมันก็ไม่ได้มีช่วยใน boost ด้วยนะครับเดี๋ยวอ่ะเรา auto farm ไปก่อนแล้วกันเนาะอืมก็ในนี้เนี่ยก็ไม่น่ามีนะเอาจริงใช่ไหมมันไม่มีเลยครับทุกคนไม่มีเกี่ยวกับเอออันนั้นเลยอ่ะไอเครื่องเครื่องอะไรนะ slime อะไรอ่ะ slime machine เลยครับทุกคนอ่ะงั้นก็โอเคเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับได้เก็บอันนี้อีกสักรอบนึง <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าซึ่งก็คิดว่าน่าจะมาให้ดูอีกสักคลิปนึงแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้เนาะอืมนอกจากว่าเราจะเอ่ม <laughs> มีอะไรพิเศษเนาะเออนี่แต่มีเกี่ยวกับ slime machine อันนึงครับทุกคนก็คืออันนี้นะอ่าคืออันนี้ครับทุกคนอ่าอันอันนี้เลยก็คือ more slime machine gift ครับคือผมอัพอัปเกรดก็เลยกลายเป็นสี่เท่าครับทุกคนมันก็เลยกลายเป็นสี่ถูกไหมกลายเป็นหนึ่งถึงสี่ครับทุกคนจากตอนแรกผมจำได้เลยหนึ่งถึงสามหรืออะไรสักอย่างหรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับอืมก็โอเคคิดว่าวันนี้ก็ไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับทุกคนไปแล้ว